เอาเป็นไรครับ <laughs>
ไม่ใส่โคตรยากเลยเลย
เอา
ก็แต่ว่าแอร์ที่มันเย็น
ครับเลย
แอร์ เอาจะเปิดพัดลมดู
โอ้
โอ้ แต่พารถ
พัดลม power โคตรหนักเลย
ดูครับ
ซ่อมซ่อมซ่อม
เสี่ยดมวิจารณ์สินเดี๋ยวผมจะวิจารณ์สินคืนครับวันนี้
มันรู้มันขาด
รถตู้ก็มีครับบ่ขับมาครับ
บึ้ง
ขับปักสามหมื่นนี่แหละครับ
ใส่คุ้มเนาะ
ใส่ชุดคุ้ม
ใช่ใหญ่แห้งเลย
บอกแปดแสนบน บีเอ็ม
อ๋อสีสีซอยพอจับสายพาน
เอาครับ เอามันหลุดได้ไงอ่ะ เอาทำไมตะดมรู้หลุดหลุด
ตัดแรงไง
มันเคยหลุดครั้งหนึ่งแล้ว power มันหนักไง มันหมุนไม่ไปอ่ะ อืม
ฮอนไหม นู่นไปข้างหลังอีกเด้ มือตะดมใหญ่ด้วย มือนี่บักเขตมือน้อย
สาดเนาะสาดสาด
ฮะ
เอาสาดลงมา
เรามีสาดด้วย
สาด มีสาดด้วยต้องมีสาดด้วย สาดมาเนาะ
นี่หอดกอง
นี่กระพริกเขาหัวเขาที่เลย
จะไปกินข้าวอยู่ไหน
นั่นนี่ นั่นนี่
นั่นดีแล้ว น้องนอนไหน
เอา มองนอนเยอะแยะ
ถึงสร้างรถ
คือนอนไม่นอนมองนี้
จะไปนอนใส่
เออ
นอนเซเว่น
นอนหนานอนหนาเส้นเส้น
สาดเหรอ
มีแบตไหมเนี่ยในรถ
ตาได้ขาหงก
แบบยังไง
ไฟดาบส่งไหม
บอ
ไม่มีปะ
เอ้ยมีอยู่ไม่ใช่เหรอถอดแบบนี้
เป็นยัง
นี่วะ
เห็นไฟฉายของกอง
ใส่โคตรยาก
เอาเลยครับ และไอ้คนตัวใหญ่ด้วยนะ
อุ้ยเขาล้มมาทันนะ แต่โดนเขาได้ เดี๋ยวไปยกอันนี้ขึ้นกัน
เอาไม้แดงยกขึ้นก่อนไหม จืด
ข้างหลัง
เราสองตัว เข้าแล้ว
กดลงตัวล่าง
ตัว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 ล่างนี่ต้องกดลงไหม ตัวกลางอ่ะ
เนี่ยเออ
เอ้ยหลุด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 แล้ว ตัวกลางนี่ต้องกดลงใช่ไหม ใช่ไหมตะดม ตัวกลางเนี่ย ต้องอยู่ข้างล่าง
จับจับมันไว้ ทางไหนเออ
แล้ว
สอดเขาด้วย
ฮะ
สอดมานี่
สอดตัวไหน
ไปผ่านมานี่
นี่นะ
กดลง
เอา เอา
นี่ขึ้นไปหาไดชาร์จก่อน
นี่นะ
เออ เอาไดชาร์จ
สายพาน
เอ๊ะ
สายพานมันตก
แต่พันตัว
เอาเข่าต้นต้นนั้นเนี่ยเอาเข่าเออ
ข้างหลังอ่ะ
เอาขึ้นไดชาร์จเลย
ขึ้นแล้วได้ชาร์จอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ขึ้นแล้ว ของเฮียใส่มันไหนอ่ะ ตรงใส่ตรงนั้นก้อนของเจ้าของอ่ะ เนี่ยใส่ตรงนั้นก่อนนะ
ข้างหลังน่ะตะดมมันรูด
เฮ้ย
ข้างหลังนู้นน่ะ
รู้มันบอก
อืม
ครบยัง
ครบแล้ว ตัวตัวตัวนั้นอ่ะ
เออ
ดึงลงแล้วทีนี้
นี่ตัวเนี้ยมันบ่เข้าอ่ะตัวเนี้ยบ่เข้าข้างล่างอ่ะ
เอา เอาไหม
เออเอาตัวนี้อ้อมไปขึ้นได้ชาตินี่นี่ขึ้นไป
ขึ้นแล้วได้ชาร์จเข้าแล้ว
ใช่ ไม่ใช่
นี่ไงได้ชาร์จ
ให้มันอ้อมเส้นนี้ไป
ฮะ ยังไง
นี่ไหมนี่ไหมสิ่งนี้
นี่ก็อ้อมได้ชาร์จเลยเนี่ย
นี่นี่นี่จะไปอย่างนี้ไปหาได้ชาติแบบนี้ นี่เห็นปะ
นี่นะ
เออ
อันนี้แสดงว่าอันนี้ลงไปได้ชาร์จใช่ไหม
ใช่อันนั้นปล่อย
อ๋อ
อันนี้ดึงขึ้นไปหาได้ชาร์จ
หลังหลุด
เดี๋ยว
แม่งเออ
นะ
เดี๋ยวนะ อ๋อ ม้วนมาหาได้ชาร์จนี้ใช่ไหม
ใช่ ได้ไหม
นี่ใช่ไหม
อืม
เอาใส่ข้างหลัง ใส่ข้างหลัง
ตรงนี้
นู่นน่ะ
ข้างหลังข้างหลังรูด
เออ
ใช่แล้ว
ได้ยัง มันไม่ใช่สิ่งง่ายๆเลย ไปก่อนไปก่อน
ปล่อยตัวไหน
ไปได้ชัก
มันต้องใส่ ตัวข้างล่างมันเหลียวกัน
อ๋อปล่อยปล่อย
ไปตัวได้ชักก่อน
ปล่อยนี่กำลังจะปล่อยปล่อยก่อนหน่อย
ไปยัง
เอา เอา ปล่อยแล้ว
ไม่ตกนี่ ที่
เอา
ไม่ค่อยไป
อุ้ยหัวบ่
อืม
เออเหยียบหัวกัน
มัดเขา
เออ
พวง
มีบล็อกไหม
บอกอะไร
ฮะ
บอกอะไร
บล็อกสี่
เดี๋ยวเขาแล้วนิดนึง
อืม
เข้าเหรอ
อืม
แล้ว
เนี่ย
มันง่ายดิ
เก่งแท้
มันยืดได้เข้าเลย
เรียบร้อยนะ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เต็กหนึ่งอ่ะเต็กก่อนเราต้องเต็กให้มันวิ่งเข้าร่อง
เสร็จยัง
เห็นแล้ว
เสร็จแล้ว ต้องเต็ก
สามารถปะวะ
สายพานมันอยู่กับเก่าเหรอเจ๊
ต้องเต็กก่อน
บ่สามารถติดตก
เต็กแล้วก็ดัน
นี่นี่ยื่นหนึ่ง
เออ เต็กเอา
ครบสิบนาทียังที่ซ่อมอีก
ยัง
ยังครบ
เอาอีก เอาอีก
เอาอีก
<laughs> แล้วไว้โพดดอก
เก็บสาดลูก
เก็บสาระ
สาด เมื่อสาดที่ดี
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามาคลั่ม
เอ่ออย่าเฝ้า
เต็กเต็กเด้อเอามาส่งอีกอีกเออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาแล้วโอเคสตาร์ท
พี่สตาร์ท เดี๋ยวดึงวาล์วให้ก่อน เอา เอา
ดึงมา
เอา เอา
โอ้ยหนูร้อง เสียงอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้น็อตน็อตไอ้นี่หลุด
งั้นยัง
น็อตไอ้ไอ้นี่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 หลุด
ไหน
นี่ น็อตไอ้เอ นี่คอมเอหลุด
หลุดหรือหลวม
หลุดแล้วนี่
นี่รวมมาจากดูดูดู
อ๋อ มันก็ปกติหรอก
โอ้ยมือดำเลย
มันก็เลยข้างล่างมันก็เลยขยับ มันตีงอ่ะ
มันติง
มือมาก นะเก็บยังเก็บเลยครับที่ดีดี
เก็บจะไหน
เก็บยังไง
ข้าว
ส่งมาส่งมา
กัน
รับกุญแจก็อยู่บ้านเลยปะเนี่ย ดับเครื่องให้หน่อย
ดับทำไม
คือตื่นนะ โอ้
มันโดด
น็อตหายได้ตะดม
ใช่ก็
หายแล้ว
ตรงมั้ง
น็อตหายอ่ะ
นี่มันอย่าง
อืม
ว่าตอนนั้นคือใส่ง่ายแท้โมเมนต์นะ
มันบานออกนะ ตอนนี้ นี่แหละนอนให้วะ
ให้เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม
นี่นะ หมู โดดเลย ดูดีแต่
แล้วไปเกี่ยวเลยป่ะที่มันเล่นหรอ บึงว่ะสอง สอง
ร้อนอีกแล้ว
ยังอยู่บนเดี๋ยวขั้นขั้นแรกมากดิ
ข้างเตียเตียกับหวาดำดำแล้วพี่เดียว มีร่างน้ำแข็ง เหี่ยวมันมากเลย
มันอันนี้บ่อยู่มันสิอยู่ต้องทับคน
น็อตมันยังอยู่ครบไหมตะดม
ไม่รู้
อะไรหลุดนะ น็อตคอมแอร์บอก อันนี้เราก็มากินข้าวกันนะสาวก็มา แต่เราเอาบีเอ็มมาวันนี้ บีเอ็มติดแป้ง หาอุปกรณ์
นั่นน็อตหายอันหนึ่ง
มันหลุดอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
โทรเรียกกู้ภัยได้ไหม
ตะดม
อะไรนะโทรโทรเรียกกู้ภัย
หากุญแจให้หน่อย มีสิบสองบ่ไอ้ไม่มีเบิร์ดไอ้กุญแจอะไร
ไม่มีเอาลงรถหมดเลย
โอ้โหหลวมมากเลย
หลวง ไม่ได้คิดว่าจะมา
ขออนุญาตเบอร์หก
สร้างไง
สั่ง
สร้างไง อะไรกลมเบิ้ง
ทหารชายส่วนหนึ่งจากแปดหนึ่งเจ็ดวสองเปลี่ยน
คิดว่าอย่างคิด
อีเกสีสมรถ
ทหารชายศูนย์หนึ่ง
หนูตายในรถหรือเปล่า
แปดหนึ่งเจ็ดวสองเปลี่ยน
ผู้น็อตมันหายไปตัวนึงเลย น็อตหายไปสองตัวเลย
น็อตหาย
ทหารชายจากแปดหนึ่งเจ็ดวสองเปลี่ยน
ผมยาวเหรอ เออเขาก็เป็นช่างดิ
พูดเลย
ไม่ใช่ไง
อยู่นี่ กู้ภัยอยู่นี่ หัวหน้า
ใช่ตั้งแต่เข้ามา มันมีช่วงช่วงมาหอนเนี่ยแหละ แบบแอร์มันบ่ค่อยอยู่แต่บ่ถือแอร์เลย
นี่ก็ไม่ได้ครับต้องรอกุญแจจากทีมงานนะครับ ก็เดี๋ยว รอกุญแจก่อน น่าจะน็อตหาย น็อตน่าจะหายด้วย
ต้องสั่งข้าวมากินเชิญค่ะเชิญนั่งค่ะ
ต้อง ดูครับ
เชิญนั่งค่ะ
ผู้ศาสตร์นั่งรอเลยวันนี้
ยังมึงมาล่ำเขาเลย
เนี่ยเลขซีโอนี่นะ
นี่แหละ
เออนี่ละ
เก้าสอง
สามศูนย์นี่ละ
ซื้อได้ไหม อืมบุเนี่ยเนาะ
ถือเด้อตะดมสิบิวไหม
ไอ้ดมสามโต
เก้าสองแม่
ตะดมเสียไปล้างมืออื่นนี่ล่ะ
ไปแล้ว
เขียนมันขี่ไปหน้าเลยมึง